ครับวันนี้ก็มารีวิวบ่อปลาหน้าบ้านนะครับ ก็ทำเองด้วยงบ 2,000 บาทครับ เป็นบ่อปลาเล็กๆครับ บ่อปลาคาร์ฟ ทำตั้งแต่ปีที่แล้วครับ เลี้ยงปลามาประมาณ1ปี ปลาซื้อมาก็ยาวประมาณ 20 เซนครับ ตอนซื้อมา ผ่านไป1ปีก็ อยู่ไซส์ประมาณ1กิโลครับ ประมาณ1กิโลได้ เดี๋ยวจะลอง เรียกน้องๆมากินอาหารนะครับ ปลาที่บ้านคุ้นมากเลยครับ ก็ เดี๋ยวจะลองเรียกมา กินอาหารนะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว ดูดเก่งจังเลย ดูดเก่งจังเลยครับ ดูครับ มาเร็ว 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 เนี่ยฮะ ประมาณ1ปีครับเลี้ยงมา งบ 2,000 บาทนะครับ บ่อทำเองก็น้ำตกด้วยนะครับ มีน้ำตกด้วย ก็หินน้ำตกก็ซื้อมาก้อนละ 50 บาทครับ ก้อนละ 50 บาทก็มีประมาณ6ก้อน 7 ก้อนเนี่ยครับ ก็มาก่อเอาครับ ก็ใช้อิฐประมาณ น่าจะ20ประมาณ20ก้อนครับ แล้วก็ปูนรวมๆก็หมดประมาณ 2,000 บาทครับ 2,000 บาท ก็ปั๊มน้ำผมก็ ทำง่ายๆครับ ตรงนี้ปั๊มน้ำข้างใน ก็เป็นท่อพัก เป็นอ่างพักน้ำครับ เป็น2อ่าง ก็ ปั๊มน้ำก็ซื้อถูกๆครับ เป็นปั๊มแบบจมน้ำครับ ปั๊มจมน้ำก็ประมาณ300กว่าบาท ผมซื้อมา ก็เอาง่ายๆครับ สายยางเดินระบบน้ำแบบไม่ง่ายครับ เดินระบบน้ำแบบ บ้านนอกบ้านนอกเราครับ ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะครับ เนี่ย เดินท่อมาแล้วก็ ขึ้นมาตรงนี้ฮะ เนี่ยครับ ก็เป็นหอยทะเลครับ กาบหอยทะเลก็เอามาตกแต่งให้สวยงาม นะครับบ่อก็อยู่ไซส์ประมาณนี้ ก็จะมีเนี่ยฮะ ไม้สักครับ เป็นท่อนไม้สัก นี่ก็ขอเพื่อนมาครับ <laughs> ไม่ได้ซื้อ ก็เห็นมันสวยดีก็เลยเอามาตกแต่งหน้าบ้าน ก็ ต้นไม้ก็ซื้อมาปลูกครับ เป็นคนชอบปลูกต้นไม้ ทำอะไรเพลินๆไปครับอยู่บ้าน ประมาณนี้ครับ บ่อก็ประมาณ2เมตร 2 เมตร คูณ 3 เมตรหรือเปล่า ประมาณนี้ครับ ผมว่า ไม่ได้วัดผมก็จับแบบทำแบบง่ายๆแบบบ้านนอกเลยครับ แบบ ก่อเองฉาบเอง เนี่ยครับ อายุบ่อก็1 ปีก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ใช้ได้ปกติ บ่ออายุ1 ปี ปลานี่กินเก่งครับ เนี่ยครับ เรียกมาเลยครับ มาเลยครับ มาเลย เนี่ยครับ ชอบดูดครับ เนี่ย มาเลยครับ มีประมาณสักตัวใหญ่ประมาณ ทีแรกมีอยู่ประมาณ9 ตัวครับ แต่ว่าตายไป4ก็เหลือ5 ตัวก็ไซส์ประมาณ1 กิโลครับ แล้วก็มีตัวเล็กซื้อมาเพิ่ม 2-3 ตัว ก็บ่อก็อยู่ประมาณนี้ครับ ไว้ดูเพลินๆหน้าบ้านนะครับ บ่อเล็กๆสไตล์บ้านนอก ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม